สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง รายละเอียดบนบอร์ด Arduino ความสามารถที่มีมากกว่าสัญญาณที่เป็นดิจิตอลนะครับ ก็คือ เราไปดูที่บอร์ดนะครับ pin number 3 5 6 9 10 11 จะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์คล้ายๆคลื่นตรงนี้ถ้าดูเทียบไปที่ บอร์ดเขาอธิบายว่าคลื่นก็คือ PWM นะครับย่อมาจาก Pulse Width Modulation นะครับ PWM เนี่ยเป็นเทคนิคในการ ทำงานเพื่อ ปรับระดับสัญญาณดิจิตอลนะครับมาปรับความกว้างอันนี้ ต้องไปศึกษาในรายละเอียด แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เราจะใช้เทคนิคนี้เพื่อควบคุม ความสว่างของ หลอด LED นะครับ เพราะฉะนั้นพินเหล่านี้นะครับ ที่วงสีแดงไว้เนี่ยก็คือมีความสามารถ พิเศษเพิ่มขึ้นจาก แตกต่างจากพินอื่นๆนะครับพินอื่นๆก็คือสามารถทำ PWM ได้นะครับ เรามาดูว่า mBlock นะครับ จะใช้เทคนิคนี้อย่างไรนะครับ เปิดโปรแกรม mBlock ขึ้นมานะครับ เริ่มจากที่พินนะครับ มาดูจะมี บล็อกอันนึงเขียนว่านะครับ set PWM ตัวนี้ก็คือ pin number 5ตัวนี้เราใช้ pin number 5 แล้ว output ในวงเล็บ 0 นะครับ การทำงาน PWM ของบอร์ด Arduino Uno เนี่ยนะครับมันจะมีความสามารถ ปรับระดับ ค่าได้ตั้งแต่ 0 ถึง 255 นะครับ เราจะมาดูกันว่า ค่าต่างๆเนี่ยครับจะเห็นผลอย่างไรนะครับ เราจะใช้ 4 ระดับด้วยกันนะครับ เราจะใช้ 4 ระดับคือ ที่ระดับ 0 นะครับ แล้วก็ 64 64 100 128 ครับ แล้วก็ 255 นะครับ ทีนี้ เราอาจจะสังเกตไม่ทันเพราะว่าโปรแกรมทำงานรอบเดียวนะครับ เราก็ใช้ loop forever ตอนสุดท้ายเพื่อให้มัน เว้นห่างนิดนึง เราก็จะเว้นสัก 2 วินะครับ เราก็จะทำการ อัปโหลดครับ จะเห็นว่า ความสว่างของหลอดนะครับ ดับนะครับศูนย์ก็คือดับนะครับ สว่างขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงระดับที่ 255 คือสว่างที่สุดนะครับ เทคนิคนี้ เราอาจจะนำไปใช้เพื่อทำการ ควบคุมอุปกรณ์อย่างอื่น เช่นนะครับ มาควบคุม ความเร็วของ DC motor สำหรับคนที่ต้องการทำหุ่นยนต์นะครับ ก็อาจจะนำเทคนิคนี้เพื่อให้หุ่นยนต์มันวิ่งช้าลงหรือเร็วขึ้นอะไรตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะควบคุม output ที่ผ่านมาเราควบคุม output แบบดิจิตอลที่เป็น on off เท่านั้นนะครับติดหรือดับ แต่คราวนี้เราสามารถที่จะหรี่ได้ด้วยนะครับเทคนิคนี้ก็นำไปใช้ กับงานหลาย ๆ ด้านนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ คนที่คิดว่าในอนาคตจะไปลองทำหุ่นยนต์เล่นนะครับ ขอบคุณที่ รับชม สวัสดีครับ